น้องอย่าเฮ็ดปานนี้
เอาก็แม่ว่าสิ
มาพอช่องของยายทองอีกแล้ว สิซั่วขนมเส้น กับกุ้งสด กับผักเยอะเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยจะว่าผักอันใดแน่ มะละ ผักกาดขาว หลายอย่างหลายแนวผักพี่น้องหลายโอ้ยเบามากข่อยละน้ำลายไหล จิบน้ำลำไยจังน้อยก่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ยจะมันเป็นตาแซบคอยลุกขึ้นก้อนพี่น้องคอยละเบิ่งบ่หลอนละเป็นตาแซบให้เนาะ โอ้ย มามามาพี่น้องมากินน้ำกันโอ้ยจะมันเป็นตาแซบ มามามา บ่ได้รอแล้วพี่น้องหิมาหิมามาโอ้ พี่น้องมาโอ้ยจะมันเป็นตาแสบมามา โอ้ย พอพอพอ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องหิมะหิมะ มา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  กินน้ำกัน แซ่บหลาย โอ้แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยแซ่บโพดแซ่บโพดแซ่บแซ่บหาที่เทียบกับบ่ได้ แซ่บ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  เอาล่ะพี่น้องพี่น้องโอ้ยขอบ่ไหวแล้วขอไปขอจิบน้ำลำไยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้หยุดเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย